เอ๊ะ เสียงอะไรกันเนี่ย คอมฉันเป็นอะไรเนี่ย วันนี้แม่ก็ไม่อยู่ ไปหาเปิ้ลก็ได้ เบื่อจริงๆเลย เฮ้อ ณ บ้านเปิ้ล ยายเปิ้ล จ้าจ้า เอะอะโวยวายจริงๆ มีอะไรกับฉันฮะ จ้า ไม่มีอะไร แค่เบื่อเบื่อไม่มีอะไรทำ แล้วนี่จะไปไหนเหรอ แต่งตัวซะสวยนะ ไปบ้านคุณยายจ้า ไปด้วยได้ไหม อยู่บ้านก็ไม่มีอะไรทำ ตังก็ไม่มี ก็ไปสิ ไม่มีตังก็ไปได้ บ้านคุณยายเธอมีคอมให้เล่นไหม ไม่มีจ้า แต่มีอะไรที่สนุกกว่าการเล่นเกมคอมพิวเตอร์อีก อย่ามาเวอร์นะ มีอะไรที่เล่นแล้วสนุกกว่าการเล่นเกมคอมพิวเตอร์อีกเหรอ มีสิ เดี๋ยวฉันจะพาไปเล่น ณ บ้านของคุณยายเปิ้ล โห ที่นี่อะไรกันเนี่ย มีแต่ท้องทุ่งท้องนาต้นไม้ต้นหญ้าและยังมีเจ้าทุยอีก ที่นี่มันบ้านนอกจริงๆเลยนะ ยายเปิ้ล มันจะมีอะไรให้สนุกเนี่ย หรือจะให้ฉันไปขี่เจ้าทุยเนี่ย ฉันไม่เอาด้วยหรอกนะยะ บ่นมากจริงๆเลยนะยายทราย เลิกบ่นก่อนยะ แล้วไปสวัสดีคุณยายก่อน เดี๋ยวจะพาไปเล่นอะไรสนุกๆจ้า คงไม่ให้ฉันไปขี่เจ้าทุยหรอกนะ ยะ หรือเธออยากจะขี่ จะพาไปขี่ถามมากจริงๆเลย อ้าว หนูเปิ้ล วันนี้พาเพื่อนมาด้วยเหรอ มามา ขึ้นมา ขึ้นมาพักกันก่อน ค่ะ คุณยาย วันนี้หนูพาเพื่อนมาหาอะไรสนุกสนุกทำแบบที่คนในเมืองเขาไม่ทำกันเท่าไหร่ค่ะ ค่ะ แต่ก็ไม่เห็นมีอะไรน่าสนุกสักนิดเลย หนูทราย ลองฟังดีๆสิจ๊ะ ได้ยินเสียงอะไรไหม เสียงเด็กแถวนี้เขากำลังหัวเราะกันอย่างสนุก และเป็นเสียงหัวเราะที่มีความสุข ถึงแถวนี้เทคโนโลยีบางชนิดจะเข้ามาไม่ถึง แต่ความสุขและความสนุกของเด็กที่นี่ก็ไม่ได้ลดน้อยลงไปเลยนะ ดูเหมือนยิ่งจะมีความสุขมากขึ้นอีกด้วยซ้ำ เพราะที่นี่อากาศดีกว่ากรุงเทพตั้งเยอะ ทำอะไรก็ไม่ต้องรีบเร่งเหมือนคนในเมือง การละเล่นของเด็กก็ต่างจากเด็กในเมือง การเล่นสนุกของเด็กในเมืองก็มักจะพึ่งพาแต่พวกเทคโนโลยี คอมพิวเตอร์เอ่ย เกมเพลย์เอ่ย เกมกดเอ่ย การเล่นสนุกก็เลยต่างกัน เด็กสมัยนี้นะไม่ค่อยรู้จักหรอกการละเล่น ในวัยเด็กของปู่ย่าตายายนั่นของเรานั่นน่ะ เขาเล่นอะไรกัน หนูทรายรู้ไหมว่าเด็กพวกนั้นเขากำลังเล่นอะไรกันอยู่
ไม่ทราบค่ะ
เด็กพวกนั้นเขากำลังเล่นงูกินหางกันอยู่จ้า รู้ไหมว่างูกินหางเป็นการละเล่นพื้นเมืองเก่า เล่นกันทุกภาคของประเทศ ทั้งภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง ภาคใต้ การเล่นงูกินหางเป็นการเล่นเลียนแบบชีวิตสัตว์ คือเลียนแบบลักษณะท่าทางของงูที่มีลำตัวยาวเลื้อยคดไปมา นิยมเล่นในงานเทศกาล งานประจำปี และงานรื่นเริงต่างๆในสมัยก่อน หนูทรายอยากไปลองเล่นดูไหม
ค่ะ
งั้นหนูเปิ้ลพาหนูทรายไปแนะนำและพาไปเล่นกับเพื่อนๆกันเลยนะจ๊ะ จะได้รู้จักมักจีกันไว้ ยามทุกข์ร้อนจะได้ช่วยเหลือกันได้
สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้เปิ้ลมีเพื่อนใหม่มาแนะนำให้รู้จักนะ ชื่อทรายนะ เป็นเพื่อนสนิทของเปิ้ลเอง ทราย นี่คือจุก เป็นหัวหน้าแก๊งของที่นี่จ้ะ แล้วก็นี่ แกะ โก๊ะ ส้มจุก และมะนาวจ้า วันนี้เราจะเล่นอะไรกันดีจ๊ะ เรามาเล่นลิลลี่ข้าวสารกันดีกว่า แล้วเราจะเล่นอะไรกันต่อดี เล่นมอญซ่อนผ้าไง เดี๋ยวให้ทรายเป็นมอญนะ เมื่อทรายกับเปิ้ลเหนื่อยก็เดินกลับมาหาคุณยายที่นั่งอยู่ คุณยายคะ หนูอยากรู้ค่ะ ลีลีข้าวสารมีประวัติมาอย่างไรคะ ลีลีข้าวสารนั่นนะ เป็นการละเล่นที่สะท้อนให้เห็นถึงความเป็นอยู่ในชีวิตประจำวันของสังคมไทยในสมัยก่อน เมื่อใครจะออกนอกเมือง จะต้องรีบกลับก่อนพลบค่ำ เพราะเมื่อพลบค่ำประตูเมืองจะปิด ผู้ใดมาไม่ทันก็จะไม่ได้เข้าเมือง เหมือนการละเล่นลีลีข้าวสารนั่นแหละ ผู้เล่นที่อยู่ข้างหลังแถว หากไม่รีบเดินให้พ้นซุ้มประตูเมืองเสียก่อน เพลงจบก็จะถูกกักตัวออกจากการเล่น คุณยาย แล้วมอญซ่อนผ้าล่ะคะ เป็นการละเล่นของไทยด้วยเหรอ และทำไมเขาถึงใช้ชื่อว่ามอญซ่อนผ้าล่ะคะ ยายก็ไม่แน่ใจหรอกนะ ว่าการละเล่นมอญซ่อนผ้าเนี่ยจริงๆแล้ว ความเป็นมาเป็นอย่างไร แต่ยายพอรู้มานะ คาดว่าเป็นการละเล่นคนที่คนไทยคิดขึ้นมา ด้วยความที่คนไทยและคนมอญคุ้นเคยกันเป็นอย่างดี คนไทยจึงหยิบยกเอาจุดอ่อนของมอญขึ้นมาล้อเล่น เย้าแหย่กันตามประสาเพื่อนฝูง เพราะคนมอญนั้นซ่อนผ้าจริงๆ และคนมอญนั้นไม่เล่นตุ๊กตาเด็ดขาด อ้าว เพราะอะไรหรือคะ ที่ว่าคนมอญเขาไม่เล่นตุ๊กตา เพราะคนมอญโบราณเชื่อกันว่าวิญญาณไม่ดีจะสิงสถิตมากับตุ๊กตาได้ เหมือนเป็นการนำสิ่งที่ไม่ดีเข้ามาในบ้าน นั่นเป็นความเชื่อของชาวมอญเขาจ้าหนูทราย อ๋อ พอจะเข้าใจแล้วค่ะ การละเล่นของไทยน่ะไม่ได้มีเท่านี้หรอกนะหนูทราย การละเล่นของไทยในสมัยก่อนนั้นมีเยอะแยะมากมาย เช่น การเดินกะลา ปิดตาซ่อนหา ขายของ ขี่ม้าก้านกล้วย จ้ำจี้ ตีจับ ลิงชิงหลัก โมราเรียกชื่อ ตั้งเต และอื่นๆอีกมากมาย ยายก็ไม่สามารถอธิบายให้ฟังได้หมดหรอกนะ เพราะการละเล่นของไทยนั้นยังแบ่งไปตามแต่ละภาคอีก การละเล่นของไทยเป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมพื้นบ้านเท่ากันกับเป็นการสะท้อนถึงวิถีชีวิต ความคิด ความเชื่อของคนในท้องถิ่นนั้นๆ มาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน การละเล่นของไทยนั้นก็มีคุณค่าในตัวของมันเอง เปรียบเสมือนการเล่นกีฬา ได้ทั้งการออกกำลังกาย ได้ทั้งไหวพริบ ฝึกการสังเกต ฝึกวินัย และการเคารพต่อกติกา การละเล่นทุกอย่างมีกฎในตัวของมันเอง ซึ่งก็มาจากพวกเด็กๆนั่นเอง อืม นี่ก็ใกล้จะเย็นแล้วนะเนี่ย เตรียมตัวกลับบ้านกันเถอะ และอย่าลืมไปล่ำลาเพื่อนใหม่ด้วยล่ะ
เฮ้ยเฮ้ยนั่นมันเจ้าถุยตัวนั้นนี่ ที่เราเห็นอยู่ตรงท้องนานี่มันกำลังวิ่งมาทางเราแล้วทำไงดีเปิ้ล เปิ้ลวิ่งเร็ว ช่วยด้วย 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 ช่วยด้วย
โอ๊ยทรายเป็นอะไรหรือเปล่า
รีบลุกเร็วพลอยกำลังมาแล้ว
ทำไมมันน่ากลัวอย่างนี้เนี่ย ขอบใจพวกเธอจริงๆเลยนะ ที่เป็นห่วงพวกเราเนี่ย เราไม่เคยเจอใครที่เป็นเหมือนพวกเธอเลย วันนี้ เป็นวันที่เรามีความสุขมากจริงๆ ขอบใจจริงๆนะ ฉันไปก่อนล่ะ บ๊ายบาย
เมื่อทรายกลับมาถึงที่บ้าน
ทราย นั่นไปฟัดกับหมาที่ไหนมาล่ะนั่น เสื้อผ้าเลอะเทอะเต็มตัวไปหมดเลย ทรายได้แต่ยิ้มแล้วก็เดินเข้าบ้านไป
หรือการเวลาจะทำลายทุกสิ่ง ทำลายงานศิลป์ทำลายวรรณกรรม ทำลายอารยะ ทำลายวัฒนธรรม ทำลายแก่นสาร แห่งบรรพชน หรือนี่คือกลียุคที่ทุกๆผู้คนเลวไหลลุ่มลงในนวัตกรรม ดวงตาดวงจิตบอดมิดมืดดำ ใครจะคอยสืบสานใครจะคอยศึกษา ใครจะคอยฝึกฝน ใครจะคอยสงสัย ใครจะคอยสนับสนุนและคอยเป็นกำลังใจ ศิลป์เอ่ยศิลปะ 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 ไทย อาจพ่ายแพ้ กาลเวลา ศิลป์เอ่ยศิลปะ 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 ไทย อาจพ่ายแพ้ กาลเวลา